กล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวครีเอเตอร์ทุกท่านนะครับวันนี้คุณอยู่กับผมในกรนะครับผมสำหรับในวันนี้นะครับเรามีประกาศสำคัญจาก ElectonicsExtreme มาแจ้งให้ทราบกันครับนั่นก็คือโครงการ KOL Extreme นั่นเองครับผม KOL Extreme นะครับเป็นโครงการที่สนับสนุนเหล่าคอนเทนต์ครีเอเตอร์หน้าใหม่ไฟแรงที่มีใจรักในการเล่นเกมและในการสร้างคอนเทนต์ในเกมของ ElectonicsExtreme นั่นเองนะครับผมทางทีมงานมีความสนใจอยากสนับสนุนเหล่าผู้เล่นและเหล่าครีเอเตอร์ที่มีคุณสมบัติตามที่กำหนดไว้เพียงแค่สมัครเข้ามาก็มีสิทธิ์ร่วมโครงการ KOL แล้วครับผมระยะเวลาการเปิดรับสมัครครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาเป็นต้นไปนะครับผมเกณฑ์ในการคัดเลือกนะครับเหล่าครีเอเตอร์ต้องมีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไปครับผมครีเอเตอร์จะต้องมียอดผู้ติดตามหรือยอด Subscribe มากกว่า ห้าร้อย คนขึ้นไปครับผมครีเอเตอร์จะต้องมีความสนใจและชื่นชอบในการสร้างสรรค์ผลงานของตนเองอย่างต่อเนื่อง ผ่านเกม Zone โฟร์ Extreme Cabal Extreme Cabal Mobile และ Grenadier Espada ภายในช่องมาก่อน หากท่านได้รับการคัดเลือกเป็น เค โอ แอล จะได้รับอีเมลตอบกลับครั้งแรกภายในวันที่ สิบ กันยายน สิทธิประโยชน์ที่คุณจะได้รับเมื่อเข้าร่วมกับโครงการ KOL Extreme นะครับผม หนึ่ง ครับผม ได้รับไอเทมสนับสนุนมูลค่า ห้าร้อยถึงห้าพัน บาทต่อเดือนครับผม สอง เงินสนับสนุนช่องจากภารกิจพิเศษครับผม สาม กิจกรรม Lucky Draw พิเศษลุ้นรับรางวัลเฉพาะ KOL Extreme เท่านั้นครับ สี่ ของขวัญวันเกิดและของพรีเมียมจากตัวเกมที่ท่านเล่นครับผม ห้า ได้รับติดยศ KOL Extreme ในกลุ่ม Community ครับผม สิทธิ์เข้าร่วมงานพิเศษของทาง ElectonicsExtreme ครับ และสามารถติดต่อทีมงานได้โดยตรงผ่านทางช่องทางของ Discord นั่นเองนะครับผม สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หน้าเว็บไซต์ Zone โฟร์ Extreme Cabal Extreme Cabal Mobile Extreme และ Grenadier Espada นะครับผม หรือจะกดลิงก์ที่ใต้คลิปนี้ก็ได้เลยนะครับผมอ่ะแล้วสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆชอบนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจกับกรด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับผม